สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนนะคะน้องนินา
เราอยู่กันที่นี่เลยค่ะ ฟาร์มไก่หลวงสุวรรณวาจกกสิกิจนะคะ
แล้ววันนี้เราอยู่กับใคร พี่แป๋วเป็นหัวหน้าภาควิชา
แป๊วแป๊วแป๊ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>
ฟาร์มไก่นี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของภาควิชา จริงๆแล้วอย่างที่ทุกท่านทราบดีว่าเราอยู่ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ภาควิชาสัตวบาลเนี่ยก็จะมีงานการเรียนการสอนการวิจัยบริการวิชาการที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เศรษฐกิจทั้งหมด อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่ง
อืมค่ะพี่
ของของภารกิจของภาควิชาที่จะต้องบริหารจัดการเพื่อตอบสนองการเรียนการสอนและการวิจัยของภาควิชานะคะ
ค่ะ
ซึ่งภาควิชาเราเองเนี่ยมีหลักสูตรถึงสี่
สี่
โอ้สี่
หลักสู
หลักสูตร
หลักสูตรเลย
ตร
ด้วยกัน
นะคะน้องๆ
นะคะ
ทีแคท
นะคะสี่หลักสูตรด้วยกันนะคะ
รอดูเลย
ถ้าสำหรับคนที่โตๆนิดนึงก็จะเป็นหลักสูตรปริญญาเอกนะคะปริญญาโทค่ะสาขา
อืมค่ะพี่ ค่ะ
อืม
สัตวศาสตร์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งหลักสูตรปริญญาโทคือสาขาโภชนะศาสตร์สัตว์
โอ
โอ
อุตสาหกรรม
้ค่ะเกี่ยวกับ
แต่สำหรับ
้
การกิน
น้องๆวัยรุ่นอย่างอาจารย์ดนอย่างเงี้ยนะคะ อายุสัก
<laughs>
สิบเจ็ดสิบแปด นะคะ เราก็มีหลักสูตรระดับปริญญาตรีค่ะ สาขาสัตวศาสตร์อุตสาหกรรมอันนี้ก็เป็นที่โด่งดังมากนะคะ
อ๋อค่ะ โอ้ใครใครสนใจนะคะอย่าลืม
อื ม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ลองดูรายละเอียดแล้วก็สมัครเข้ามาหลักสูตรนี้
ใช่
ทีนี้ได้ยินมาว่าไม่ใช่แค่หลักสูตรที่เด่นดังใช่ไหมคะน้องนินามีอะไรอีกนะคะ
ใช่ นอกจากฟาร์มไก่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 ซึ่งอยู่กลางเมือง <laughs> นี่อยู่คือกลางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลยนะคะ นอกจากฟาร์มไก่แล้วยังมีสถานีวิจัยอะไรอีกบ้างคะ
มีสถานีวิจัยทับกวางค่ะก็จะ
โอ้ค่ะ
อืม
ดูแลงานในส่วนของสุกรนะคะ
อุ
หรือห้มู
อืม
ย
ของเรานะฮะนะแล้วก็อีกอันนึงนะก็จะเป็นสัตว์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง เพราะถ้าพูดถึงสัตวบาลก็มักจะถึงนึกถึงอะไรฮะคาวบอย
โอ
เพราะนั้นเรา
้ย
คาวบอย
มีที่นู่นเรามีโคเนื้อค่ะ
อ
มีโคเนื้ออยู่จำ
อืมค่ะ
ืม
นวนมากนะคะ เราก็เดี๋ยวมีโอกาสครั้งหน้าเราจะไปเยี่ยมชมที่นั่นกัน
ค่ะ อ่าเดี๋ยวเราเดิน
โอ้ย
นะคะ
ทางไปแต่ว่ายังไม่ใช่วันนี้นะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราพาไปก่อนไปดูน้องไก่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 
ค่ะ ไก่นะคะ
ไก่ไก่ไก่ไปตามจิกไก่กันดีกว่า
กันก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะพี่แป๋วก่อนที่เราจะเข้าฟาร์มไก่ได้เราต้องมีขั้นตอนอะไรนะคะ
ในมาตรฐานฟาร์มเนี่ยทั่วโลกการเข้าฟาร์มเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะอยู่ๆอาจารย์ดลจะมาบอกว่า
ค่ะพี่โอ้ โอ้จะเดินเข้าไปชุดอย่างนี้
จะเดินเข้าไปชุดอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เอาอาวุธบูท
ไม่ได้
รองเท้าแบบนี้ไม่ได
ชมพูได้ไหม
ไม่
ไม่
้
ได้
ได้
โอเค
ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องไป
ค่ะ
แต่งองค์ทรงเครื่องนะคะ ให้เหมาะสมเราก็จะมีการอาจจะสวมเสื้อทับนะคะ เราคงไม่ได้ให้อาจารย์ดลเปลี่ยนชุดให้อาจารย์นาเปลี่ยนชุด แต่ว่ายังไงรองเท้าที่มาจากภายนอกเนี่ยเราไม่อนุญาตให้
อดเลย
นำเข้าบริเวณโรงเรือน เดี๋ยวเราไปไปเปลี่ยนชุดกันนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะพี่งั้นเดี๋ยว
เชิญค่ะ
ไป
เราไปพร้อมกันนะคะ
ค่ะให้พี่แป๋วพาไปเลยอดเลยค่ะบูทชมพู
ค่ะ พี่แป๋วนำไปเลยค่ะ
ไก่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 ไ
ตอนนี้เราก็แต่งตัวเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ในการที่จะเข้าไปฟาร์มไก่แบบมีมาตรฐานนะคะ ก็เออคุณหมอคะ วันนี้จะไปตรวจโรคที่ไหนคะคุณหมอคะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปตรวจเนื้อนมไข่กัน
ว้ายโอ้
น่าสนใจไหมคะ
น่าสนใจ
แต่ว่าถ้าเราจะไปกันสามคนก็จะไม่ได้นะคะ
มาก
วันนี้เราขอต้อนรับหัวหน้าทัวร์พี่สมบัติสมบัติทัวร์
นี่ค่ะเจ้าของสมบัติทัวร์ตัวจริงนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้พี่สมบัติจะพาเราไปไหนคะ
อ่าจะพาไปเยี่ยมชมภายในฟาร์มไก่หลวงสุวรรณวาจกกสิกิจนะครับที่อ่าอ่าอยู่ภายใต้ภาควิชาสัตวบาลนะครับ
ค่ะงั้นงั้นไปเลยไหมคะไปไปเลยวิ่งไปเลย ให้พี่สมบัตินำไปเลยค่ะยกยกธงเลยค่ะยกธงหัวหน้ายกธงไปเลยนะคะ
ครับ
ต้องต้องฆ่าเชื้อโรคทั้งหมด แล้วเราก็ต้องมียูนิฟอร์ม เพื่อไม่ให้เราเอาเชื้อโรคมามาใส่ไก่
ใช่ไปเดี๋ยวเราเข้าไปที่ฟาร์มกัน
แล้วถ้าเป็นพวกรถคันใหญ่ ๆ เข้ามานี่ก็ต้องพ่นยาฆ่าเชื้อเลยใช่ไหมคะพี่สมบัติ
ครับต้องพ่นจะมีสเปรย์สำหรับพ่นยาฆ่าเชื้ออยู่
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะคนจะรถนะคะน้องค่ะวันนี้เราก็อยู่ขึ้นมาคอนโดโอ้
คอนโดอุ๊ย
แอบขึ้นมา คอนโดสาวๆ
มาหาสาวๆด้วยไก่สาว
ค่ะวันนี้ท่านหัวหน้าสมบัติทัวร์จะพาเราไปดูอะไรดีคะวันนี้
อืมเราจะมาดูที่โรงเรือนวิจัยและพัฒนาสัตว์ซึ่งเป็นที่อยู่ของแม่ไก่ไข่นะครับไปอยู่ว่าเขาอยู่ยังไงนะครับ
ใช่
ก็คือเป็นแม่ไก่ที่เราอ่าจะใช้สำหรับการผลิตไข่เพื่อการรับประทานนะครับ
ค่ะ
ก็คือไข่
พาไปสัมผัสไข่
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นอะไรเอ่ย
นี่ที่ชั้นสาม
ชั้นสามคือคือเราเลี้ยงไก่อยู่บนคอนโดเลยทีเดียวนะคะ
ชั้น
แสดงว่าคอนโดนี้เลี้ยงสัตว์ได้
เอ้าใช่นะคะ
งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูของจริงเลย
ให้พี่สมบัติทัวร์พาเราไป
เชิญเลยครับทางนี้เลยครับ
ไก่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 กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้า
ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ก็ได้เดินทัวร์ดูฟาร์มไก่ไก่สาวๆนะคะ ออกไข่ทั้งมีทั้งไข่ใบใหญ่ใบเล็กเลยนะคะ ก็เลยมีความสงสัยนะคะ อยากให้พี่สมบัติช่วยอธิบายหน่อยว่า การที่ไข่มันมีขนาดไม่เท่ากันเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างคะ
อืมหลักๆแล้วไก่พวกนี้นะครับที่เป็นไก่ commercial เนี่ยก็อ่าก็จะอยู่ที่อ่าความแตกต่างของอายุเป็นหลักนะครับคือถ้าเป็นไก่สาวอายุยังน้อยอยู่ การผลิตไข่ก็ จะฟองเล็กนิดนึงนะครับเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นไซส์ของไข่นะครับหรือขนาดของไข่เนี่ยก็จะเพิ่มตามอายุของเขานะครับดังนั้น
แล้วก็อีกอีกอันหนึ่งก็คือไก่ที่อยู่ข้างในเนี่ยคือเราจะเลี้ยงให้ให้เขาให้ไข่กับเราเนี่ยระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ครับก็จะเริ่มไข่ที่อายุประมาณยี่สิบสัปดาห์หรือประมาณห้าเดือนนะครับ
อ๋อ
แล้วก็
ให้ไข่ได้แล้วเนาะ
ครับแล้วก็จะไข่ยาวไปถึงประมาณปีหนึ่งนะครับ
แล้วนอกจากที่นี่เลี้ยงไก่ไข่แล้วอะค่ะมีไก่ชนิดอื่นๆอีกไหมคะไก่เนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีครับไก่เนื้อก็มีไก่พื้นเมืองที่ที่เราพัฒนาของเราเองก็คือเป็นเบตงสาย เค ยู
อ๋อ เค ยู เบตงที่ดังๆหน่อยนะคะถ้ามางานเกษตรแฟร์หลายๆท่านอาจจะมีโอกาสได้มาลิ้มลองนะคะข้าวมันไก่ เค ยู เบตงนะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่หัวหน้าสมบัติทัวร์ของเราพาไปดูไก่เนื้อ เค ยู เบตงกันดีกว่าดีไหมคะเชิญค่ะ
เชิญเลยครับทางนี้เลยครับ
ตอนนี้เรามีหัวหน้ากรุ๊ปทัวร์คนใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
พบกับน้องดา
ค่ะ
น้องดานะคะ
มารับช่วงต่อนะคะคราวนี้จะพาทัวร์พ่อพันธุ์ไก่เบตงสาย เค ยู แล้วก็ไก่พันธุ์แท้เล็กฮอนแล้วก็กิจกรรมนิสิตนะคะเลี้ยงไก่เบตงสาย เค ยู จำหน่ายในงานวันเกษตรแฟร์ค่ะ
โอ้โหน่าสนใจมากเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรือนไก่ไฮเทคเพื่อการสาธิตโอ้ไฮเทคด้วยนะคะ
งั้นเดี๋ยวให้หัวหน้าทัวร์เราพาไปทัวร์เลยดีกว่า
พาไปทัวร์เลยดีกว่า
มีอะไรบ้างเนาะน่าสนใจมาก
ค่ะ
เลยค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะแนะนำไก่พ่อพันธุ์เบตงสาย เค ยู นะคะเราก็จะมีกลุ่มพ่อพันธุ์เนี่ยที่เลี้ยงไว้เพื่อที่จะใช้ในฟาร์มของเรานะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในการส่งเสริมพัฒนากิจกรรมนิสิตของนิสิตปริญญาตรีอะค่ะเราจะให้นิสิตเนี่ยได้ทำการเลี้ยงไก่จริงเป็นเกษตรกรจริงๆเลี้ยงสี่เดือนค่ะเลี้ยงไก่เบตงสาย เค ยู ซึ่งมีรสชาติเนื้อหนึบหนังบางกรอบ
ดิฉันเคยกินมาแล้วอร่อยมาก
เดี๋ยวต้องเตรียมน้ำจิ้มแล้ว
ค่ะแล้วก็ให้เด็กเนี่ยได้เขาได้ทำผลิตภัณฑ์เป็นข้าวมันไก่แล้วก็ข้าวมันไก่อบ
เกษตรแฟร์อย่าลืมนะคะมาเลยค่ะ
ขายกันอยู่ทุกปีเกษตรแฟร์นี่คือฝีมือนิสิตนอกจากเอ่อ เค ยู เบตงแล้วเห็นว่ามีไก่ตัวใหญ่ไข่ขาวอวบ
แล้วก็มีหงอนแดงด้วยนะคะ
อันนั้นพันอะไรนะคะ
พันเล็กฮอนค่ะเป็น
Red Red ก็คือ
เป็นไก่เป็นเป็นไก่พันธุ์แท้นะคะที่เอ่อเป็นไข่สีขาวแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่น้อยแล้วค่ะถ้าแทบจะบอกได้ว่าเป็นน้อยฟาร์มที่จะมีไก่พันธุ์นี้นะคะซึ่งของเราเนี่ยก็เลี้ยงเพื่อที่จะเป็นโมเดลให้นิสิตได้เรียนรู้ค่ะเพราะว่ามันเป็นไก่พันธุ์แท้ที่จะเป็นสายพันธุ์ตั้งต้นของที่จะผลิตไก่เชิงการค้าค่ะ
นอกจากนี้นะได้ยินมาว่าเขาเป็นพ่อขุนแผนด้วย ยังไงนะคะ
ขุนแผน
เขามี
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
ได้สิบยี่สิบตัว
อ๋อก็คือ
แสดงว่าตัวผู้หนึ่งตัว
ค่ะ
ได้
มีภรรยามีภรรยา
ได้ทีนึงประมาณสิบตัว
ใช่ค่ะเราไม่ต้อง
อย่าอิจฉาไก่นะคะ
ค่ะมาดูงานได้นะคะมาดูงานนะคะสำหรับพ่อบ้าน
ค่ะถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะก็สามารถ
หมายถึงสนใจจะมีมีแฟนสิบคนหรือไงคะ
ไม่ใช่ค่ะสนใจสนใจที่จะเข้ามาศึกษาเพิ่มเติมนะคะหรือเยี่ยมชมเนี่ยของเราก็จะมีพิพิธภัณฑ์ด้วยหรืออาจจะมีต้องการความรู้เพิ่มเติมเนี่ยเราก็สามารถที่จะแนะนำได้นะคะแล้วก็อาจจะติดต่อผ่านเข้ามาทางภาควิชาค่ะ
อ๋อกำลังจะถามเลยว่าถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมทั่วไปที่สนใจหรือน้องๆที่สนใจนะคะอยากเข้ามาชมนี่ก็คือติดต่อผ่านทางภาควิชาสัตวบาลนะคะคณะเกษตรได้เข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะ
และพิพิธภัณฑ์ที่ที่บอกเนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรถ่ายทอดคะ
ตั้งแต่ประวัติค่ะประวัติของการก่อตั้งฟาร์มนะคะของฟาร์มไก่หลวงสุวรรณวาจกกสิกิจตามชื่อเลยค่ะแล้วก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะในเรื่องของการผลิตไข่ฟักนะคะแล้วก็ไก่ที่เราทำการเลี้ยงค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไก่เล็กฮอนเองหรือว่าไก่เบตงสาย เค ยู เองก็ตามเนี่ยก็จะมีเนื้อหาในนี้ค่ะ
ค่ะเราก็ไปดูผู้ผลิตกันมาแล้วนะเต็มไปหมดเต็มฟาร์มไปหมดวันนี้เรามาดูผลิตภัณฑ์บ้าง
อันนี้คือนุ้ง
น้องติ๋ม
ติ๋มค่ะ
ต้อนรับน้องติ๋มนะวันนี้น้องติ๋มจะเป็นคนบอกเราว่า Product หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆมีอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ในฟาร์มเรานะคะก็จะมีงานทดลองงานวิจัยใช่ไหมคะหลังจากที่งานทดลองงานวิจัยแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ by product จะไปอยู่ตรงไหนก็มาอยู่ตรงนี้ที่หน้าร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเรานะคะซึ่งในหน้าร้านผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีสินค้าอะไรบ้างนะคะก็จะมีไข่ไก่นะคะไข่ไก่สดก็ไข่ไก่ของเราก็มีคัดเกรดตามเบอร์นะคะปกติเหมือนตลาดทั่วไปเบอร์ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะแล้วก็มีเป็นไข่พันธุ์ไวท์เลกฮอนเปลือกสีขาว
นี่นะคะ
ทุกคนใครไม่เคยทานต้องมาซื้อเลย
อันนี้เป็นไข่ไก่นะคะไม่ใช่ไข่เป็ด
หาได้ยากอย่างที่
หาได้ยาก
นอกจากมีเป็นไข่เล็กฮอนแล้วเนี่ยเรายังมีเป็นไข่พื้นเมืองนะคะพันธุ์เบตงนะคะ
ไหนเอ่ยโอ้สีเขาอ่อนอ่อนกว่าสีอื่นๆนะ
ซึ่งลักษณะของไข่เบตงเนี่ยเด่นคือตัวไข่แดงเขาจะมันกว่าไข่ทั่วไปนะคะนอกจากไข่แล้วนะคะเรายังมีไก่ มีเนื้อไก่นะคะมีเนื้อไก่สดนะคะที่เหลือจากของงานผลิตและงานทดลองแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาจำหน่ายหน้าร้านแพ็คเป็นสินค้านะคะเป็นแบบเนื้ออกน่องสะโพกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามันคุณภาพดีเนาะเพราะว่าพองานวิจัยเนี่ยเขาจะได้รับสารอาหารเต็มที่
ใช่แล้ว
ไม่ต้องกลัวเลยว่าผลิตภัณฑ์ออกมาจะดีไม่ดีไม่ใช่
อร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอนแล้วก็เนื้อมีความเป็นเนื้อมีความเป็นมีมันมีโอ้ทุกอย่าง
มีทุกอย่างมีคุณภาพนะคะที่เอาไปประกอบอาหารอะไรก็อร่อยแน่นอนนะคะ แล้วจะมาซื้อที่นี่นี่มายังไงเอ่ยมายังไง
คือถ้าจะซื้อที่หน้าร้านแล้วนะคะ ที่ฟาร์มไก่แล้วนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ถนนสุวรรณวาจกกสิกิจนะคะ อยู่ติดกับอาคารวิจัยและพัฒนานะคะ อยู่ติดถนนเลยค่ะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะแปดโมงถึงอ่าสี่โมงเย็นนะคะ แล้วก็หยุดวันนักขัตฤกษ์แล้วก็เสาร์อาทิตย์
อ๋อ
ก็ตามเวลาราชการนะคะ
งั้นวันนี้โอ้โหเราได้ความรู้มากมาย
ใช่แล้ว
แต่ว่าพี่ไม่เห็นอย่างหนึ่งพี่เป็นสายเนื้อ
อ๋อ
ทีนี้ถ้าพี่อยากกินเนื้อพี่สามารถซื้อที่นี่ได้เลยไหม
อ๋อถ้าเป็นเนื้อนะคะที่นี่เราจะไม่มี
อ๋องั้นไปซื้อ
เราต้องไปซื้อที่ไหน
เราจะต้องไปที่สถานีวิจัยทับกวางค่ะที่นั่นจะมี
ที่จังหวัดอะไรเอ่ย
จังหวัดสระบุรีค่ะ
งั้นคราวหน้านะคะคราวหน้าท่านผู้ชมติดตามเราดีๆนะคะเราจะพาสายเนื้อไปถึงที่ไปดูแหล่งผลิต แล้วก็ไปดูซิว่าผลิตแล้วออกมาเป็นหน้าตาเป็นสเต็กมันเป็นไงน่าจะมีความน่า อร่อย
น่าอร่อยแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะติดตามช่องของเราไว้เลยนะคะคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะรายการเกษตรมีดีเผื่อว่าเดี๋ยวเราพาไปสถานีวิจัยทับกวางเนาะก็แน่นอนค่ะว่าติดตามรายการของเรานะคะก็จะไม่พลาดในเรื่องของสินค้าทางการเกษตรหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆทางการเกษตรนะคะที่จะทำให้ทุกคนดีที่รู้นะคะ
ดีที่รวย
และก็ดีที่รวยแล้วก็ ที่รักนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะคะเจอกัน อี พี หน้านะคะอย่าลืมติดตาม
ใส่เนื้ออย่าลืม
Subscribe ไว้ดีๆนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไก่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